สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.2 ทุกคนนะคะวันนี้มาเจอกับ Kru taew นะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นม.2 นะคะ จากที่เราเรียนจากครั้งก่อนนะคะในเรื่องสมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะในเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสพร้อมกันเลยนะคะ ตามทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะเขากล่าวไว้ว่า รูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆกำลังสองของความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะจะมีค่าเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉากนะคะทีนี้เรามาดูรูปพร้อมกันเลยนะคะในเรื่องรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ สามเหลี่ยม A B C นะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะทีนี้ด้าน AC นะคะด้าน AC ก็คือด้านนี้นะคะ ในที่นี้ครูกำหนดให้เป็นค่า C นะคะเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะด้าน AB ก็คือด้านนี้นะคะด้าน AB ครูกำหนดให้เป็นด้าน A นะคะด้าน BC นะคะด้าน BC ก็คือด้านนี้นั่นเองครูกำหนดให้เป็นด้าน B นะคะเขาเรียกว่าด้านประกอบมุมฉากนะคะตามทฤษฎีบทนะคะเราจะได้ว่า ด้านที่ยาวที่สุดก็เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือด้าน C ตรงนี้นะคะเราก็จะได้ว่า C ยกกำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองนะคะ หรือว่าถ้าเราจะหาค่า A เดี๋ยวย้อนนิดนึงนะคะ C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองตรงนี้ก็คือหาค่า C นั่นเองนะคะค่า C ในที่นี้ก็เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะต่อไป A ยกกำลังสองเท่ากับ C กำลังสองลบ B กำลังสองในที่นี้ก็คือเราจะหาค่าอะไรคะ หาค่า A นั่นเองนะคะหาค่า A นั่นเอง ต่อไปหรือ B ยกกำลังสองเท่ากับ C ยกกำลังสองลบ A กำลังสองในที่นี้ก็คือหาค่าอะไรคะหาค่า B หาค่า B ก็คือเป็นด้านประกอบมุมฉากนั่นเองนะคะ เรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อกี้ว่า รูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆนะคะกำลังสองของความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากด้านตรงข้ามมุมฉากในที่นี้ก็เป็นด้านที่ยาวที่สุดนั่นเองนะคะจะมีค่ เท่ากับ อะไรล่ะผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉากนั่นเองนะคะเอาละทีนี้นะคะหลังจากที่เรารู้ในเรื่องทฤษฎีบทแล้วเรามาดูตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะทบทวนความเข้าใจนะคะเดี๋ยวมาดูพร้อมกับครูเลยนะคะ ในตัวอย่างที่1นะคะจงหาค่า x ตัวอย่างที่1เขาบอกแล้วว่าเขากำหนดด้านนี้นะคะเป็นมีค่าเท่ากับ3ด้านนี้มีค่าเท่ากับ4หาค่า x ในตามทฤษฎีบทเขาบอกว่า ด้าน x ก็เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากเป็นด้านที่ยาวที่สุดเราจะได้ว่า x กำลังสองจะเท่ากับ3ยกกำลังสองบวก4ยกกำลังสองนะคะ อ้าวเรามาทำพร้อมกันเลยนะคะ3ยกกำลังสองหมายความว่า3คูณกัน2ตัวนะคะก็คือ3คูณ3เท่ากับ9บวก4ยกกำลังสองก็คือ4คูณ4 4คูณ4เท่ากับเท่าไหร่คะ16ค่ะ x ยกกำลังสองเท่ากับ9บวก16 9บวก16เท่ากับเท่าไหร่คะ25 x ยกกำลังสองเท่ากับ25เราจะหาค่า x นะคะค่า x ก็เท่ากับ รากที่2ของ25ก็คือจำนวนที่เหมือนกันคูณกันได้25ก็คืออะไรคะ5คูณ5เพราะฉะนั้นค่า x ที่ได้นะคะความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากตรงนี้ก็คือมีค่าเท่ากับ5นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ x เท่ากับ5นะคะ อ้าวต่อไปตัวอย่างที่2นะคะตัวอย่างที่2จงหาค่า y ในรูปกำหนดมาแล้วนะคะด้านนี้เท่ากับ5ด้านนี้เท่ากับ13 13เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือค่า y เราจะหาค่า y ได้จากไหนเดี๋ยวมาดูนะคะ เมื่อกี้นะคะ y กำลังสองเท่ากับอะไร ด้านตรงข้ามมุมฉากเป็นด้านที่ยาวที่สุดก็คือ13ยกกำลังสอง ลบ ด้านประกอบมุมฉากด้านก็คือ5ยกกำลังสองนะคะ13คูณ13ได้เท่าไหร่ เรามาดูนะคะ13คูณกับ13เพราะ13ยกกำลังสองก็คือ13คูณกัน2ครั้งนะคะ 3 3คูณ3เป็น9 3คูณ1เป็น3 1คูณ3เป็น3 1คูณ1มีค่าเท่ากับ1ทีนี้มาบวกกันนะคะ0บวก9เท่ากับ9 3บวก3เท่ากับ6แล้วก็1ลงมานะคะเพราะฉะนั้น13ยกกำลัง2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ169ลบกับ5ยกกำลัง2 5ยกกำลัง2ก็คือ5คูณ5เท่ากับ25เราได้ y กำลัง2แล้วทีนี้นะคะเราก็มาลบกันนำ169ลบกับ25เดี๋ยวครูลบที่คิดตรงนี้ออกนะคะ169ลบกับ25 9ลบ5เหลือเท่าไหร่คะ9ลบ5เหลือ4ค่ะ6ลบ2เหลือ4แล้วก็1เพราะฉะนั้น y ยกกำลัง2ก็เท่ากับ144 y ตัวเดียวก็รากที่2ของ144นะคะจำนวนที่เหมือนกันคูณกันได้144ลองหาดูสิคะ ก็คืออะไรนั่นเอง12คูณ12นะคะ12คูณ12 144เพราะฉะนั้นค่า y ที่ได้ก็เท่ากับเท่าไหร่12นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น มาดูอีกครั้งค่า y ที่ได้ตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ12นะคะเอาเมื่อกี้ตัวอย่างที่1 x ที่ได้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ5นั่นเอง นะคะครูก็ยก2ตัวอย่างแล้วนะคะนักเรียนก็ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีแค่ตัวอย่าง2ข้อนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะดูแบบฝึกหัดข้อที่1นะคะแบบฝึกหัดข้อที่1พร้อมกันเลยนะคะจงหาความยาวของด้าน x นะคะจงหาความยาวของด้าน x เรามาดูข้อที่1นะคะข้อที่1ด้าน x ก็คือด้านนี้ นี่คือสิ่งที่โจทย์ ให้หาว่าค่า x มีค่าเท่าไหร่โจทย์กำหนด ด้านประกอบมุมฉากมาให้2ด้านนะคะด้านนี้มีค่าเท่ากับ6ด้านนี้มีค่าเท่ากับ8นะคะ ทีนี้เราจะหาค่า x ค่า x เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากซึ่งเป็นด้านที่ยาวที่สุดนะคะเราก็จะได้ว่า นะคะ ด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองตามทฤษฎีบทพีทาโกรัส เลยนะคะด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะกำลังสอง x ยกกำลังสองเท่ากับ6ยกกำลังสองบวก8ยกกำลังสอง เราจะหาค่า x นะคะมาดูตรงนี้6คูณ6 6ยกกำลังสองก็คือ6คูณ6นั่นเองนะคะ6คูณ6เท่ากับ36บวก8ยกกำลังสอง8คูณ8เท่ากับ64นะคะ อ้าวทีนี้เท่ากับเท่าไหร่ล่ะด้านนี้ก็ยังเป็น x ยกกำลังสองนะคะเราจะหาค่า x เดี๋ยวเรามาดูนะคะ36บวกกับ64ได้เท่ากับเท่าไหร่ นะคะเอาเรามาบวกตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยลบออกนะคะ36บวกกับ64 6บวก4มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ10ตั้ง0ทดไป1 6บวก3เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ10เพราะฉะนั้น36บวกกับ64เท่ากับเท่าไหร่คะ100นั่นเองนะคะ x ยกกำลังสองเท่ากับ100เพราะฉะนั้น x เท่ากับ รากที่2ของ100รากที่2ของ100ก็จำนวนที่เหมือนกันคูณกันได้100ก็คืออะไรนั่นเอง10นะคะเพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับ10เราจะได้แล้วว่าข้อที่1เนี่ย ค่า x นะคะค่า x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ x ก็มีค่าเท่ากับ10นั่นเองนะคะนี่คือข้อที่1นะคะ x เท่ากับ10ค่ะข้อที่2นะคะข้อที่2ก็จงหาความยาวของด้าน x นะคะด้าน x ตรงนี้เป็นด้านที่ยาวที่สุดเหมือนกันตามทฤษฎีบทเลยนะคะจะได้ว่าด้านกำลังสองของด้านตรงข้ามมุมฉากก็จะได้ x ยกกำลังสองเท่ากับอะไรคะ ด้านประกอบมุมฉากกำลังสองผลบวกของกำลังสองของด้านตรงข้ามมุมฉากก็ในที่นี้ก็มี9แล้วก็ด้านนี้ยาว12นะคะเราจะได้ว่า12ยกกำลังสองบวก9ยกกำลังสองx กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่12ยกกำลังสองก็คือ12คูณ12 12คูณ12ก็ได้เท่ากับ144บวก9ยกกำลังสอง9ยกกำลังสองก็คือ9คูณ9ได้เท่ากับ81นั่นเองนะคะx กำลังสองเท่ากับเราก็นำ144บวกกับ81เรามาคิดตรงนี้ก่อนนะคะ144บวกกับ81 4บวก1เท่ากับ5 4บวก8เท่ากับเท่าไหร่คะ12ตั้ง2ทดไป1 1 1บวก1เป็น2ก็คือ225นะคะเราก็จะได้แล้วเดี๋ยวลบตรงนี้ออกนะคะ x ยกกำลังสองเท่ากับ225ทีนี้ x ยกกำลังสองเท่ากับ225ตรงนี้จะได้ว่าเท่าไหร่คะ x ก็เท่ากับ รากที่2ของ225จำนวนที่เหมือนกันคูณกันได้225คืออะไรคะ ก็คือ15นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น x เท่ากับ15ค่ะ เราก็จะได้แล้วนะคะค่า x ที่ได้ตรงนี้ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ15ด้านตรงข้ามมุมฉากในข้อที่2นี้ก็มีค่าเท่ากับ15ค่ะในข้อที่3นะคะในข้อที่3เขากำหนดด้านนี้มาให้ซึ่งเป็นด้านตรงกันข้ามมุมฉากนะคะเท่ากับ5ด้านนี้ด้านประกอบมุมฉากมีค่าเท่ากับ4เขาให้หาอะไรคะด้าน x ตามทฤษฎีบทเลยนะคะเราก็จะได้ว่า x ยกกำลังสองเท่ากับ ด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะก็จะได้5ยกกำลังสองลบกับ4ยกกำลังสองทีนี้มาดูนะคะ x ยกกำลังสอง5ยกกำลังสองก็คือ5คูณ5 5คูณ5เท่ากับ25 4ยกกำลังสองก็คือ4คูณ4 4คูณ4เท่ากับ16ค่ะ เอาละทีนี้นะคะเราก็จะได้ว่า25ลบ16 25ลบ16ได้เท่าไหร่คะ ได้9นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น x ยกกำลังสองก็คือรากที่2ของ9จำนวนที่เหมือนกันโทษนะคะ x เท่ากับรากที่2ของ9จำนวนที่เหมือนกันคูณกันได้9ก็คืออะไรคะ ก็คือ3นั่นเองเพราะฉะนั้นในข้อนี้ x ก็มีค่าเท่ากับ3จากโจทย์ในข้อที่3เขาให้หาค่า x เราก็หาค่าได้แล้วเพราะฉะนั้น ค่า x ที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับ3นั่นเองค่ะต่อไปแบบฝึกหัดข้อที่4นะคะแบบฝึกหัดข้อที่4มันก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากกำหนดด้านตรงข้ามมาให้นะคะด้านตรงข้ามมุมฉากก็เป็นเท่าไหร่คะ10ด้านนี้กำหนดเป็น8นะคะในโจทย์เขาให้หาค่า x คือด้านนี้นะคะตามทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะเราก็จะได้ว่า x ยกกำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ ด้านตรงข้ามมุมฉากยาวสุดเลยนะคะก็10ยกกำลังสองลบกับด้านประกอบมุมฉ อีกด้านที่โจทย์ให้มาก็คือเท่าไหร่คะ8ยกกำลัง2เราจะมาหาค่า x กำลัง2กันนะคะ10ยกกำลัง2ก็คือ10คูณ10 10คูณ10มีค่าเท่าไหร่คะ100นะคะ100นั่นเองลบ8ยกกำลัง2 8ยกกำลัง2เท่ากับเท่าไหร่8คูณ8เท่ากับ64นะคะ เราก็จะได้ว่า x ยกกำลัง2เท่ากับ100ลบ64 100ลบ64ลบกันเลยได้เท่าไหร่คะ ได้36 x ยกกำลัง2เท่ากับ36เพราะฉะนั้น x เดียวก็รากที่2ของ36นะคะจำนวนที่เหมือนกันคูณกันได้36ในที่นี้ก็คืออะไรคะก็คือ6นั่นเอง เราก็จะได้ค่า x ตามที่โจทย์ให้หาเลยนะคะในข้อที่4ก็คือ x ก็เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ6นั่นเองนะคะจากแบบฝึกหัดนะคะให้หาค่า x ทั้ง4ข้อ นักเรียนก็พอจะเข้าใจแล้วนะคะ วันนี้ก็ให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจทำแบบฝึกหัดย้อนหลังอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อทบทวนความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะสรุปบทเรียนนี้ได้อย่างไรนะคะค่ะจากสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ ตั้งแต่สมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะทฤษฎีบทนะคะแล้วก็ได้ทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกับครูเมื่อกี้นะคะหวังว่านักเรียนเนี่ยคงจะเข้าใจแล้วนะคะทีนี้เราจะมาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเราได้อะไรบ้างจากการเรียนรู้ในวันนี้นะคะนักเรียนดูบนกระดานนะคะ จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะก็จะเรียนในเรื่องสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะเขาจะกล่าวทฤษฎีบทนี้ไว้ว่า รูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆกำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะจะมีค่าเท่ากับ นะคะจะมีค่าเท่ากับตรงนี้นะคะผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉากนะคะเราก็จะได้ว่าด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากตรงนี้นะคะก็คือด้าน C C กำลังสองเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉากแสดงว่าด้านประกอบมุมฉากของเราเนี่ยมีอยู่สองด้านก็คือด้าน A กับด้าน B ก็จะได้ว่า C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองนะคะนี่เป็นการสรุปว่าในทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยเราได้ รู้อะไรบ้างในเรื่องสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะหวังว่านักเรียนเนี่ย กลับไปทบทวนนะคะกลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่ง นะคะก็จากตัวอย่างที่ครูยกให้นักเรียนดูนะคะว่าเราจะหาด้านที่เหลือได้อย่างไรแล้วก็ทำแบบฝึกหัดไปแล้วเมื่อกี้นะคะถ้าเรียนไม่เข้าใจเนี่ยก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะแต่อย่าลืมว่านักเรียนต้องตั้งใจเรียนด้วยนะคะ วันนี้ก็ ครูก็ไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันอีกรอบในคลิปต่อไปนะคะถ้าไม่เข้าใจคลิปนี้ก็อย่าลืมอีกครั้งนึงว่าเรากลับมาดูย้อนหลังได้นะคะวันนี้ก็แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนและก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ครูสุริสาพรหมนุ้ยนะคะหรือว่าเด็กๆเรียกกันว่า Kru taew นั่นเองนะคะสอนรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะโรงเรียนเทศบาลบ้านห้วยช้างจังหวัดพังงาค่ะ